What's away the angel
เอ้ย กัด กัด
อะไร
ไอพี่ไอแดงไอแดง
ไหน
ไอแดงปากดำ
เฮ้ยพี่บอสผมเจอกางเกงบอลผมใส่แล้วเรียบร้อย
ใช่เหรอกัดขอได้ไหม
เอาดิ อ้าว <laughs> พี่มึงตายแล้วเหรอ
เอ้ามีดคูกูหล่นไปเล่มนึง ไม่
โอ้ยเสียงไอ้เหี้ยแต่ว่าขั้นเก่ง
ไอ้สัตว์ ไอ้กูเจอกูจะฆ่าไม่หมด
เห็นไหม
ไม่
ไอ้เหี้ยไอพี่กับมีดคู่แองเจโลของเขา
แม่งไอ้เหี้ยหล่นแบบนึงเลย
มีดสุด love ของเขา
มีไฟกู
เขานอนกอดมันทุกคืน
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
เฮ้ย what the fuck
เหมือนดังเป็นภรรยารักของเขา เขาสู้รบเคียงบ่าเคียงไหลกับมันมาอย่างยาวนาน
โอ้โหไอ้เหี้ยพูดความจริงซะงั้น
แต่ในที่สุดวันที่เขาสูญเสียมันก็มาถึง
what the fuck
แต่พี่
ยังมีวันสูญเสีย
ที่ใครเนี่ย
จงระวังให้ดี มีโอกาส ได้
Help me help me
เฮ้ยมิสเตอร์บี
บอท
ฮะ มึงจะปาแนวตรงยังไงอะปาเฉียงเฉียงไง เปลือง snow
เฮ้ยเฮ้ย โลฟี
ไอพี ไอพีไอ้เหี้ยการ์ตูนเกิดการ์ตูนเกิด
เฮ้ยการ์ตูนเกิด
เฮ้ยก็ไอ้เหี้ยกูลงน้ำลูกสัตว์
กูเก็บของ แล้วกูเอาสโนมาสู้กับมัน
มันคานได้พี่มันคานได้มันคานบล็อกเดียว นี่ปลาหิมะได้ไหม ไอพี่มันวอดูมันก้มกราบกูไอพี่มันก้มกราบกู กราบกูกราบกู ที่มันรู้ว่ากูเป็นใครเหรอ
เมื่อไหร่มันจะไปอ่ะ
ในขณะพวกมึงอยู่กับกูมานานยังไม่รู้ว่ากูเป็นใครไอ้เหี้ยนี่เห็นหน้ากูก้มกราบเลย
โคตรฝันเลยเหี้ย
ไอ้สัส
โคตรฝัน
แต่เอาจริงๆพวกมึงไม่รู้เลยใช่ไหมว่ากูเป็นใคร
ไม่เอาจริงๆมันไปไหนแล้ว
เออ แล้วพี่เป็นใคร
ไปแล้วมั้ง นะกูบอกไม่ได้เว้ย แต่ถ้ามึงรู้อะแต่ถ้ามึงรู้ทันทีว่ากูเป็นใครเดี๋ยวมึงก็ก้มกราบกูเอง
มันก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะพี่แกก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเฮียอยู่ๆหลังหนูก็เดาะลงไปแล้วก็ก้ม
เฮ้ย รู้แล้วสินะพี่เป็นใคร
เป็นหลังดอก
หลังดอยอย่างเต่าเต่าปุ๊ดปี๊ด
โอ้ยจะตายแล้วโอเคตาย
เฮ้ย ไอ้ปูตายไปแล้ว
เฮ้ยตอนก็ตายกับเฮีย
นี่ไงมันเกิดใหม่ในเกมอะไรการฆ่าทิ้งไปแล้วตายก็
เอา ไม่
สตรอเบอรี่ shortcake
ก็พูด ทำไม
แล้วได้ไหมกลับมาปะ
เคยดูอ่ะเคยดูอ่ะ
ก็ได้เลย
เคยดูว่าพวกมึงอ่ะ
ทำไมวะกัน
เออฝากกู
อ่ะเฮีย ไม่เคยกลัวจริงเหรอ
รู้สึกว่าไม้น้อยๆแต่ก็ไม่น้อยหรอก
<laughs> จริงเหรอ
อะไรวะสตรอเบอรี่เลย
กูถามว่าเคยดูสตรอเบอรี่ช็อตเค้กไหม
ไม่เคย
เคยผมเคย
โคตรพามอ่ะใครเคยดู
ชาตรีเขาด้วย
เออ
เคย
ดูผู้ชายดูกันเรื่องนี้ไม่มันมีตัวผู้ชายป่ะมีใช่ไหมเพื่อกูจำไม่ผิด
มี
ผมทองใช่ป่ะ
มีแต่น้อย
มีตัวอ่ะ
มันมีแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนแต่รู้ว่ามันมี
ที่มันจะมีรถบ้านอ่ะแล้วก็มีหมาเฮียอะไรตัวมั้งใช่ป่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย เป็นเทน
มันเป็นเฮียมันจะมีหมา ให้มีสาหร่ายด้วยเอามากินเล่น
เฮ้ยอย่าวัด ทำ
ทำไม
เอาไปเผาดีกว่า
เป็นเชื้อเพลิง
เออเชื้อเพลิงแม่งเผาแบบได้โคตรเยอะ
ก็กูเห็นมีอยู่3ชิ้นหนึ่ง
ก็เอา
ก็นั่นแหละได้ตั้งโคตรเยอะ
ไม่นานแล้วกูแดกไปเลยอันเดียวแล้ว
เฮ้ยอยู่น้ำมืด
ไอ้บอสอ๋อเป็นแบบไม่ใช่บล็อกใช่ไหม
เอาไม่ใช่บล็อกกูจะกินบล็อกทำไมล่ะ
มันก็กินได้แหละ
ไม่เคยกิน
เออ มันก็แปรรูปเลยอยากเก็บไว้ไว้ตอนเนี้ย
โอ้ยพี่มี30กว่าเวลพี่ยังโดดลงมาแล้วเลย
ปัด
โดดเถอะ อะไรนะไอ้สัตว์เป็นที่อะไร
<laughs> พูดแล้ววะ
เป็นที่อะไร
ปัน
ปันอะไรปันอะไรปันอะไรมึง
ตู้ปันสุก
ปันสุกอะไร
ปัญญพลบอย
เฮ้ยใครวะ ใครวะไม่รู้จัก
เอาเฮ้ยใครขโมยขวานกู
ก่อนแล้ววะ
ขวานคว้าหน้าดำ
ขวานหิน
ขวานคว้าหน้าดำ
เราจะเป็นขวานนี่ขวานไวเบเนียมไม่ใช่
เออขวานเพชรขวานเดมอนเฮียนะ ส้นตีนอ่ะ
เฮ้ยพูดมาว่าเดี๋ยวครับขวานไดมอนด์มาคุณไปหน่อย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะค้ามาทำไมมึงจะค้ามาทำไมเดี๋ยวก็ตกลงไปตาย
เดี๋ยวเอ้ย ว่าเอาขาพัวทำไมครับพัวทำไมพัวเพชรอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูทำประโยชน์วะทำประโยชน์วะ
มีไบโอไบโอ มีไบโอไบโอทะเลเทียม
เออไบโอมทะเลเทียมอะไรทำมา
อะไร มึงไม่เข้าใจถึงความ
มันดูปันมากเลย
มึงไม่เข้าใจถึงความสำคัญก็หุบปากไป อย่ามาเห่าอย่ามาเห่า
เดี๋ยวไม่เข้าใจอะเดี๋ยวไม่
อย่ามาเห่าอย่ามาเห่า ไอ้กัดยังดูรู้เยอะกว่ามึงเลย กัดไบโอมทะเลเทียมมีไว้ทำอะไรวะไหนตอบมาดิ
แต่กันรู้อะ
ตกปลาเพราะพี่บอสบอกผมบอก
น่ะ เห็นไหม
โอ้โห
พี่บอส พี่บอส
เฮ้ยไอ้เกียกัด เชี่ยไอ้บอส
อ๋อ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 
ไอ้ แม่งเอ้ย ไอ้สัตว์ถังทั้งหมดไปหมดเลยอ่ะ
โอ้โห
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 เหล็กเหล็กพวกเราล้านก้อน
โอ้
ไอ้เหี้ย
โห
แล้วมันมาได้ไงวะ ไอ้เชี่ยการ์ตูนส้นตีนอะไรไหนเหี้ย ไอ้วิ่งไปลองมัดปืนมาดิพวกนี้เอามาเลย จะยิงแม่ง
ยิงไม่เข้า
เออ
ยิงไม่เข้าก็ช่างแม่งกูจะสาดหมดแม็กเลย
ยิง
มีเท่าไหร่กูจะยิงกันนั่นแหละ
แล้วก็โดนฆ่าอยู่ดี
ยิงขึ้นเดี๋ยว
โมโหอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยพี่ขาไปมั่งดิขาไปมั่งดิ
โอ้
ครับเป็นบ้างดิครับว่าไงอ่ะ
ได้แต่สงสัย
สอนหน่อยนะครับไง
ไอเชี่ยแม่ง
และกาวันอุ้ย
ไอเชี่ยแม่งโกงกว่ามาคอร์ดัชั่นเบเกอร์อีก
แรงแรงด้วย
ไอพี่ครับไงสอนหน่อย
ปาได้ปะ
อมไอ้สัส
เอ้ยไอพี่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร
เรียกเรียก เรียกสุดหล่อ
มันเรียกว่า
ไม่เรียกว่าชักคาม
จากกาม
อะไรนะ
ไม่เรียกว่าชักคาม
เรียกว่าสุดหล่อแล้ว
เรียกว่าจักระ
ชักครามมันเรียกว่าชัก
เรียกว่าสุดหล่อแบบ
เรียกใครว่าสุดหล่อนะ
ครามอะ
หนูอะ
จะกูจะเรียกทำไมวะก็มึงเป็นอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โห
เย้
เอาไปเลย
โอ้ ย
เออเชื่อไงใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
เชี่ยอะไรวะเนี่ย เชี่ยอะไรวะ
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้กับไอ้พีหนีลง
ทำไม
ชิบหายแล้วกูโดนตีจากด้านบน
โอ้ตัวเฮียอะไรอ่ะ เธอเท่า
ของกูไม่ร่วงเนาะนี่ไงอยู่นี่
ชักคามยังอยู่ชักคามยังอยู่
ไปไหนวะไอ้นั่นน่ะดาบ
วันนี้
berserker
อ้าว เอ้ยมันไปด้วยเหรอ
ใช่ไงก็มันเป็นปลาเนี่ยกูบอกอยู่
เอามาก่อน เฮ้ยดาบ berserker กูหายไอ้เหี้ยกูเพิ่งได้เล่มใหม่มาแม่งหายไปแล้ว
ดาบใหญ่กูหายไปไหนไม่รู้อะ
อยู่ในกล่องไง
เออแล้วชักคาม
ไม่มี
เนี่ยมึงมาเก็บใส่กล่องไว้เนี่ยเอาไปไหนแล้วอ่ะเอานี่ไง
เนี่ยเออนี่ไง ไหน เฮ้ยดูไม่เคยมาวางไว้ในนี้อะไรเอ้าเดี๋ยวมีดแต่มันไม่โผล่ไปกันนี่ครับเมื่อกี้
เนี่ย
เฮ้ย
อ่ะเฮ้ยเฮียขวานเท่ว
ทำไมเริ่มทำไมเมื่อกี้มันมีมีดโผล่มาในกล่องด้วย
นี่แหละวะ
มีดที่ดูหายไปอันหนึ่ง
นี่ไงพี่นี่ไงกล่องนี่ไง
ไม่มันมีสองอัน แต่เมื่อกี้ดูเห็นมันมีกล่องเนี้ยมันมีอีกอันหนึ่งโผล่มา
What the fuck
What the fuck
เฮียอะไรวะเนี่ยเมเทเพียสิเพียเมเทพีเสียวแล้วกลับมาหลอกหลัง
ไม่ต้องเข้าใจว่ามันคือเกมผี
เดี๋ยวกูเอาถังน้ำไปเก็บมันนะ เสียงอะไรอ่ะ
ปาโลมา
ไอ้จ้า ไม่ ทำลงไปได้ยังไง10 อันดับสัตว์ที่น่ารักที่สุดในโลก สัตว์ที่ไหนอะไรเฮีย
ในอันดับสัตว์ที่ถึงที่สุดในโลกอันดับที่หนึ่งโลมา
10 อันดับที่โหดที่สุดในโลกอันดับที่หนึ่งพาโลมา
โลมาแม่งโคตรโหดอะ
ผลไม้เหรอ
ตอนแม่งผสมพันธุ์
ทำไมวะเนี่ย
มันเคยมีข่าวว่ามีคนโดนปลาโลมาผสมพันธุ์ใส่จนอวัยวะเพศฉีกขาด
อี ไล่ใครมันไปยอมโดนปลาโลมาไว้แบบ
ได้นะ
ว่าไม่ใช่อ่ะ เรียกว่าไอ้เฮียนั่นกูว่าไอ้เฮียนั่นนะพี่เลนไม่กูหมายถึงไอ้เฮียนั่นนะพี่เลน
มี
นึกดูเอาพี่คนที่ไหนมันจะไปยอมปลาโลมาวะไม่งั้นฆ่าทิ้งเลย
ไม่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  ปลาโลมานี่ด้วยมันเข้ามาเองด้วย มันจะมีอยู่คลิปหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
การถอยมาเลย ชวิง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 ไอ้เชี่ยตัวใหญ่เกิน ฟิล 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 โอ้โอ
ได้แต่สงสัย
พี่ พี่พี่
เธอ
เชี่ยไอพี่ไอพี่มันเกิดมาอีกแล้ว
เดี๋ยวผู้จัดการเอง ไม่ใช่
ไม่นะ อย่าพี่อย่า
พี่บอสใครไอเคียไอข้างในดิ
ได้วันนึงพี่กินเบอร์รี่ก่อนเลือดพี่ลดพี่จะตาย
ได้แต่สง เอาสัตว์
เอ้ยแม่งเอ้ย
มาแล้ว
มันไม่ตายสักทีไงแต่พี่กำลังจะตายแทน
เช็คหมาเกิด
เยี่ย
ตายแล้วสวย
ตายแล้ว โดนปราบมาร
เอาบล็อกไอเนี่ยไอบล็อกดินดำนำอุดนะ
อาโบมาใช้ดีกว่า
ฮะ
โบ
อะไรวะ
กะลี
What the fuck
What the fuck amigo
อะไร
กรีเฮีย
อะไร
อะไรมึง
อะไรอะ
ก็กูถามเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยพูดอะไรออกมา
ยังไม่ได้พูดเลยเลย
ดูการดูมัน
ไม่เหมือนใครบางคนนะที่ถามอะ
ขำครับทำเป็น ถามว่า
เฮ้ย บอสพูดทำไม พูดอะไรหมดเลย
อะไร อะไรเนี่ยไอพี่มันเป็นอะไรนะครับ
คุณมากัน
การดูดีพี่เป็นอะไรของมัน
กัน กัน
ลืมกู <laughs> อะไรอะไรพี่
เฮ้ยการพูดอะไรเนี่ย
อะไรใครก็เคยพูด อะไรมึงเนี่ย บ้าปะเนี่ย
ก็มีบ้างนะก็เคยได้ยินอยู่
เฮ้ยโธ่ไอ้เหี้ยดีนะกูเหลือเลือดอยู่3 หลอดไอ้เหี้ย หัวใจเต้นเลยแบบ มีเนื้อเหี้ยอะไรไหมกูกินมั้ย
ไปดีกว่า
แดก กระผักกันเบื่อแล้ว กูไม่ใช่พวกวีแกนนะแดกกระผัก เอากลับเป็นเหี้ยอะไร
จะมีอย่างอื่นให้แดกไหม
ไม่รู้ว่าเนื้อมึงเอาเนื้อมึงมาแดกเหรอ
โอ้โห
เนื้อโปจิตะ
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวแลกกันกูแดกเนื้อมึงส่วนมึงแดกเลือดกู
อันนี้เราตัดคลิปไว้อยู่ ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยหิว
ใครจะกล้ากินด้วยที่บอส
ไอ้เหี้ยปีศาจกินเลือดได้ไหมเหรอ
ไม่
ไอ้โปจิโตะด้วย
สวรรค์ที่สร้างจากไทยอาจถูกวังได้ทำการเวลาจากมือฉันเดินก้าวไปบน
เกาะกระดูกมันเหรอ อะไรเห่าอะไร เฮ้ยแล้วไข่ NPC หายไปไหนอะ
พูดมาปิดไมค์แม่งเลย
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อคือแยกไปเลยมั้ย
อยู่นี่อยู่ช่องเนี่ยอยู่กล่องเนี่ยกล่องเดียวเลย
คือเขาคือมีไข่ร้ายกับไข่ดี
ใช่
ไข่ดีนะ
กูจะลองเตียง
กูจะลงเตียงเฮียมึง สัส
<laughs>
ไอ้เฮียเลย